สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานตู้ Consumer Unit แบบ DIN type Main Breaker ตัดไฟรั่ว RCBO ให้กับเพื่อนๆครับ ซึ่งข้อดีของการติดตั้ง Main Breaker ตัดไฟรั่ว RCBO นะครับก็จะช่วยป้องกันวงจรย่อยทุกวงจรนั้นจากกระแสไฟฟ้ารั่วครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอคลิปนี้ครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับจะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดได้และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ในเบรกเกอร์ตัวเดียวกันครับ โดยเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO นะครับจะต้องได้รับรองมาตรฐานมอก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด และมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่ง ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถสังเกตได้จากข้อความที่ระบุบนตัวเบรกเกอร์หรือกล่องผลิตภัณฑ์ครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยในบทที่สามได้ระบุการป้องกันไฟฟ้าดูดโดยใช้เครื่องตัดไฟรั่วในที่อยู่อาศัยไว้ว่าวงจรย่อยดังต่อไปนี้นะครับจะต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วที่มีค่าการตัดกระแสไฟฟ้ารั่ว I delta N ไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมแปร์และวงจรย่อยดังต่อไปนี้จะต้องมีการติดตั้งระบบสายดินด้วยซึ่งได้แก่วงจรย่อยต้อนรับไฟฟ้าบริเวณชั้นล่างต้อนรับไฟฟ้าบริเวณห้องน้ำอ่างล้างชามอ่างล้างมือห้องครัวโรงจอดรถวงจรที่จ่ายไฟภายนอกอาคารวงจรเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนอ่างอาบน้ำสระว่ายน้ำเป็นต้นครับ ดังนั้นสำหรับผู้ใช้งานที่มีงบประมาณไม่มากนักนะครับการติดตั้งตู้ Consumer Unit Main Breaker ตัดไฟรั่ว RCBO จึงนิยมติดตั้งใช้งานกันมากที่สุดเนื่องจากจะไม่ต้องติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วจำนวนหลายๆตัวครับแต่ข้อเสียนะครับหากวงจรย่อยเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วที่ถึงค่าพิกัดก็จะส่งผลทำให้ Main Breaker ตัดไฟรั่ว RCBO นั้นตัดวงจรซึ่งผลทำให้ไฟดับซึ่งถ้าเราปิดเบรกเกอร์ย่อยวงจรที่เกิดไฟฟ้ารั่วระหว่างรอการแก้ไขนะครับเราก็สามารถใช้วงจรอื่นๆได้ตามปกติครับ การเลือกพิกัดขนาดแอมทริปของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO นะครับเพื่อนๆควรเลือกพิกัดตามระเบียบข้อกำหนดของการไฟฟ้าในพื้นที่นั้นครับซึ่งรวมถึงขนาดของสายเมนไฟฟ้าและขนาดของสายต่อหลักดินด้วยครับ ในการต่อสายใช้งานเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วในแต่ละแบรนด์นั้นการระบุขั้วของเบรกเกอร์ก็จะแตกต่างกันครับดังนั้นเราจะต้องต่อสายให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดครับโดยขั้วที่ระบุในหมายเลขหนึ่งนะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟเข้าเบรกเกอร์และขั้วในหมายเลขสองนะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟออกเบรกเกอร์ครับ ส่วนขั้วที่ระบุตัวอักษร N ที่อยู่ข้างขั้วในหมายเลขหนึ่งนะครับสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเบรกเกอร์และขั้วที่ระบุตัวอักษร N ที่อยู่ข้างขั้วในหมายเลขสองสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟออกเบรกเกอร์ครับ ดังนั้นการเดินสาย main ไฟฟ้าสำหรับตู้ Consumer ที่มี main breaker RCBO นะครับ สายไลน์ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้า เราจะต่อสายเข้าที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งของ breaker RCBO ครับ และที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของ RCBO นะครับ เราก็จะเชื่อมต่อด้วย busbar ไปยังเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ โดยเราจะใช้ busbar link นะครับในการเชื่อมต่อเข้าที่ขั้วของเบรกเกอร์และขันน็อตทุกจุดให้แน่นครับ ส่วนสาย main neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับ เราจะเดินสายมายัง ground bar ครับ และเดินสาย main neutral นะครับออกจาก ground bar มายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ RCBO ครับ ที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของ RCBO นะครับเราก็จะเดินสาย main neutral มายัง neutral bar ครับ ส่วนที่ ground bar นะครับเราจะต้องเดินสายต่อหลักดินไปยังแท่งหลักดินครับ การต่อสายวงจรย่อยออกไปใช้งานนะครับ สายลายเราก็จะต่อสายออกจากเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral นะครับต่อสายออกจาก neutral bar และสาย ground ต่อสายออกจาก ground bar ไปใช้งานต่อไปครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการติดตั้งในงานของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับ ผมจะวางช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่รายละเอียดท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.